เด็กปั้น Floyd Mayweather อย่างโหด Curmel Moton
We bigger, we stronger, we faster.
เด็กปั้นแต่ละคนที่ Floyd Mayweather ส่งขึ้นเวทีนั้นไม่ธรรมดา คนนี้สไตล์ดุดันมากขึ้นเวทีไปแป๊บเดียวคู่ต่อสู้ร่วง ทั้งความเร็วความแม่นยำระบบป้องกันตัว วิธีการเข้าทำสุดยอดเทคนิคอะไรขนาดนี้ ก่อนไปดูฝากด้วยกับโจบิวตี้ซาลอนครับสำหรับชาวนครศรีธรรมราชเข้าใน map แล้วให้นำทางได้เลย เริ่มต้นครับเขาขึ้นมาแล้วบนเวทีนี่คือเจ้า Curmel เนี่ยฟลอยด์อยู่ข้างๆครับ Floyd Mayweather คอยสั่งการอยู่ตรงนี้ โอ้โห คู่ต่อสู้คงจะ กดดันน่าดูนะ ที่มีระดับนั้นมาอยู่ที่มุมของฝ่ายตรงข้าม เข้าไปแล้วครับนมสีแดงคือเจ้า Curmel ดูหมัดเขาดีๆนะครับ มันจบเร็วมาก อู้ดูการปล่อยซะก่อน ดุดันไหมล่ะ โอ้โหดูหมัดจับดูสเต็ปเท้า โอ้โห ยับไปยับไปยับไป one two ยับ ลงล่าง บน โอ้ยหนึ่งสองอ่ะ โอ้ยอัปคัตเอ้า เออ และกรรมการ ให้สู้ต่อครับ ยับไปยับไปเข้าละ สองแล้วตามด้วย ฮุกลำตัว ปัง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 รัวปืนหมัดปืนยางยืด ปึ้ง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  เรียบร้อยจบเกม โอ้โหเจ้าเด็กคนนี้ ธรรมดาซะที่ไหนครับ โอ้โหดุจริงๆเดินลงเวทีไป ก็ฟลอยด์แสดงความยินดีก่อน พูดคุยกันก่อน แม่คล้ายเนาะ ทั้งสไตล์ลักษณะเขาเนาะ ไปแจกลายเซ็นก่อน เจ้าหนุ่มคนนี้มันเกรี้ยวกราดจริงๆและลักษณะมีความคล้ายกับฟลอยด์เป็นอย่างมากหลังจากที่ฟลอยด์แขวนนวมในอนาคต อาจจะเลิกต่อยโชว์หรืออะไรก็แล้วแต่แต่เชื่อว่าเราคงจะได้เห็นสไตล์ของฟลอยด์โลดเล่นอยู่ในคนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นจวนเทเดวิสหรือเจ้าคนนี้อีกคนหนึ่ง และนี่คือคนเก่งตัวเต็ม